สวัสดีค่ะ พบกับหญิงพลอยลภัสนะคะ วันนี้หญิงได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องสาปหลอน ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ได้ยินชื่อแล้วอ่ะก็ทราบอยู่แล้วว่าจะต้องมีความหลอนซ่อนอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ับ
ครับ
โอ้โห วันนี้มีแต่หนุ่มๆนั่งล้อมรอบไปหมดเลยนะคะ
อืม
ยินดีมากๆก่อนอื่นเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันทีละท่านเริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนดีกว่า
ครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณหญิงนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อผมนพเมืองนนท์คนสุพรรณนะครับ วรพัฒน์สิทธิมลินนท์ครับ
ค่ะ
เอ่อ ก็ได้รับบทเป็น เอ่อ มือขวานะครับของท่านราชครูนะครับอ่า
อืม ว้าวโอ้โห
ราชครูก็เป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ
ค่ะ
โหดเหี้ยมนะครับ แต่จะเหี้ยมโหดขนาดไหนก็ไปติดตามชมในภาพยนตร์สาปหลอน
โอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนทิ้งบอมเอาไว้อะนะแล้วเดี๋ยวมาทางด้านฝั่งนี้บ้างนะคะ
นะครับ <laughs>
นักแสดง
ได้ครับ
Hello how are you um
ผมพูดไทยได้
oh
ผมพูดไทยได้
you can speak Thai
Yes, I can speak Thai.
อ๋อแล้วบบอก <laughs> อ่ะก็
อ๋อ <laughs> ครับ ก็อ่า
น้องมิวสิก
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็อ่าสวัสดีนะครับผมอ่ามิวสิกกฤษณาล่านะครับ
ค่ะ
หรือว่าอ่ามิวสิกเดอะสตาร์แปดครับผม
อืม
ส่วนบทที่เล่นเนี่ยก็คือเป็นขุนพิชิต
ค่ะ
แล้วก็จะร้ายแค่ไหน จะเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดยังไงก็ไปรอติดตามกันดูแล้วกัน
อุ๊ยมัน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 มีอย่างนั้นด้วยเหรอคะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด แล้ว
ก็ก็มีนิดนึงเนาะ
ท่านต่อไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเล่นเป็นพี่ชายนางเอกนะครับ
โอ
ผมชื่อ้ออฟวรวุฒิโอฬารสมบัติครับผม
ค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อแม็กครับผมอรันกองนาคครับเล่นเป็นคนสนิทของพี่ชายนางเอกครับผม
อืม โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้หนุ่มๆที่มารวมตัวเนี่ยก็เป็นคนสำคัญในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก่อนอื่นเลยต้องขอถามก่อนว่าที่มาที่ไปเราทราบได้ยังไงว่ามีการจะทำหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมาเรื่องสาปหลอนเนี่ยเริ่มเริ่มจากพี่นพดีกว่า
ครับ อืม อ่า เริ่มจากผมนะครับ
ค่ะ
คือ คือผมเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยก็เผอิญรู้จักกับ เอ่อ ผู้กำกับ ผู้กำกับเรื่องสาปหลอนนี่แหละนะครับชื่ออาจารย์เกงรณกรนะครับ
อืม ค่ะ
ก็โดยส่วนตัวสนิทกันเกือบ
เฮ้ยคุณเด็กเส้นเข้ามาหรือเปล่า
<laughs> ก็ประ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะไม่
เออมันมันเมื่อกี้เมื่อกี้หลุดออกมาประมาณนึงอย่างงี้
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า เอ่อ โดยส่วนตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ ไม่เคยแสดงเรื่อง เรื่องใดมาก่อนนะครับ
โอ้ยจริงหรือเปล่า
แต่ก็ได้รับ
ตอนเดินเข้ามานี่เหมือนแบบศิลปินอะไรอย่างนี้
ครับครับก็ปกติไปไหนคนก็คิดว่าเราเป็นซุปตาร์อยู่แล้ว ซุปหน่อไม้
โอ้
<laughs>
ต้องยอมเขาท่านผู้ชม
นะครับก็เลยคือลึกๆในใจเนี่ยก็ก็อยากเล่นหนังสักเรื่องอยู่แล้วแต่ก็ยัง
มาก็มานะ
อืม
ก็ก็ยังไม่ได้รับโอกาสแต่บังเอิญเนี่ยผู้กำกับให้โอกาสก็เลยรีบตอบรับเลยนะครับแต่ก็ยังไม่คิดว่าจะได้นะไม่คิดว่าจะได้
ค่ะ ใจใจง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือก็รับไปก่อนก็ไม่รู้ก็ไม่คิดว่ามันจะได้ไงครับก็ไม่คิดว่ามันจะได้ไงครับก็เลยรับไปก่อน
อ๋อ คืออันนี้เราทราบมาจากผู้กำกับหรือว่าผู้จัดนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่เขาให้โอกาสโอกาสมาเนี่ยต้องรีบรับเพราะโอกาสเนี่ยเหมือนไอติมถ้าไม่รีบชิมมันจะละลายมันต้องรีบรับ
อ่า ค่ะ จะ เหมือนลอก
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
เหมือนลอกมาจากหนังสืออะไรสักอย่าง
<laughs> แหมรู้เนี่ยอ่านเล่มเดียวกันเปล่า
อาจจะใช่ อ่ะมาด้านฝั่งนี้บ้างเดี๋ยวถามก่อนว่าน้องมิวสิกทราบได้ยังไงว่าเขากำลังจะสร้างภาพยนตร์เรื่องสาปหลอน
<laughs> อ่าโอเค
คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าวันวันนั้นนะครับผมไป cast อ่า cast ไอพิธีกรอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ที่ทาวน์อินทาวน์
ไม่ได้ตั้งใจจะไปเรื่องนี้เลย
ใช่ แล้วเป็นโอกาสที่ทำให้รู้จักกับอ่าผู้กำกับของหนังเรื่องนี้
ค่ะ อืม
ใช่ครับ แล้วก็เลยอ่าเหมือนกับด้วยความที่เป็นเด็กพยายามทำตัวนอบน้อมก็เลยเหมือนกับอาจจะโชคดีในจุดจุดนี้เราก็เลยได้โอกาสจากจากทางผู้ใหญ่
ค่ะ อาจจะเป็นจังหวะดีที่ character เราบังเอิญไปแบบเข้าตา
ไป match up ใช่ครับ
เป็นไปได้เนาะ เป็นไปได้ แล้วน้องออฟล่ะคะ
ก็ ใช้คำว่า
เดินเดินไปสะดุด สะดุดกระดาษอะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำว่า ใช้คำว่า ก็รู้จักกับอาจารย์เกงมาสักพักหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้ว character ตรงกับบท อาจารย์เกงเลยเรียกเข้ามาถามว่าจะลองเล่นละครหรือเล่นภาพยนตร์ไหม
อืม อืม แล้วเราตอบกลับไปว่าไง
ผมบอกว่าลองดูครับ
โอ้โห นี่ในใจ ในใจดิฉันคิดว่าแบบ เออ อย่าเลย เดี๋ยวกลัวมาริโอไม่ได้เกิดอะไรอย่างนี้ คำตอบนี่ผิดคาดมาก ก็ลองดูถือว่าเป็นประสบการณ์ก่อนหน้านี้มีผลงานในวงการ
คือ คือตอนแรก ตอนแรกอาจารย์ ผมคิดเขาไม่ได้บอกชื่อเรื่องครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นหนังตลก
อาจจะเป็นตลกตามบุคลิกเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หนังตลก หนังตลกใช่ครับ หนังตลก
อืม
แต่พอมาคุยกับอาจารย์จริงๆ อาจารย์บอกว่า อ่า เป็นหนัง เป็นหนัง ไม่ใช่หนังตลก เป็นหนังผี
Oh my god
ครับ
แล้วเราล่ะคะ
อ๋อ
ตอนตอนตอนที่รู้ว่าแบบเฮ้ย มันมีภาพยนตร์เรื่องนี้จะสร้างขึ้นมาเราทำยังไง
ตอบรับเลยครับ
ตอบรับเลย
ไม่คิดเลยครับ
ไม่ <laughs> เพราะอะไรคะ
ไม่ได้รับรู้ว่าเล่นเป็นอะไร วันไหน ทำอะไรบ้าง ผมไม่เลยครับ
คืออะไรก็ได้ขอให้มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อน
ใช่ครับยังไงก็ได้ครับ
แล้วเขาบอกว่าละครเรื่องนี้เออต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์นะคะภาพยนตร์เรื่องนี้จุดพีคที่สุดก็คือนักแสดงเนี่ยแทบจะไม่ได้มีพื้นฐานในการแสดงมาก่อนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าทางทางภาพยนตร์เนี่ยส่งให้เราไปเรียน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ไปเรียนก็ได้ได้รับโอกาสครับก็ไปเจอ
ยากไหม
ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาก็ไปเจอครูครูเป็นมืออาชีพในด้านการแสดงมาสอนให้โชคดีมากครับ
โชคดีโชคดีของคุณแล้วล่ะค่ะ
ถือว่าเป็นบุญวาสนาบารมีอย่างสูงนะได้เจอครูนะครับ
นะคะ
นะครับสวยด้วยเก่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะจะเฉลยตอนหลังว่าเป็นใครนะครับ
อืม แหมพูดมาขนาดนี้เนอะแต่นักแสดงในเรื่องของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้
อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละครับ อืม
ใช่ครับ
มีเยอะกว่านี้
ใช่ครับ
มีเยอะกว่านี้ครับ
มีทั้งวันนี้มีจริงๆต้องมีพระเอกนางเอก
ถูก
อืม
แล้วก็ยังมีเอ่อ
ต้องครับ
ยังมีตัวร้ายที่บอกว่า
ตัวร้าย
อ่ายังมีอีก
ใช่ครับ
วันนี้มาครบกันหรือยังคะยังขาดใครอีกไหมเอ่ย
โอ้ ถ้าเทียบเป็นร้อยนี่เรามากันแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองมั้งเนี่ย
อยู่ประมาณสิบ
My God อ๋อมากันแค่สิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่านักแสดงเรื่องนี้มีเยอะกว่านี้
ครับ มีเยอะกว่านี้ครับ
ค่ะก็วันนี้เรามีนัดใครเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ต้องบอกว่าจริงๆมีตัวละครหนึ่งตัวที่เหมือนกับเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องเลย
อืม
ว้าว
อ่า
แล้วเขาทำไมไม่มา
ต้องบอกชื่อก่อนว่าชื่อเขาเนี่ยคือพรานดิน
ปราณดิน
พรานดินครับ อืม
จะตกใจทำไม
ตกใจทำไมเนี่ย
โอ้
เฮ้ย ใครมาเสียงดังอยู่หน้าบ้าน
อ้าว
โอ้พรานดิน
ข้าวะ
ปานดินมาด้วย
มาด้วย
อืมยังไม่กลับบ้านกลับช่องกันอีกเหรอ
พรานดินมาตอนไหนครับเนี่ย
ไปไปไปถอยไปถอยไป
โอ้ โห โอ้โห ผมบอกแล้วว่าโหดมากเลยคนเนี้ย
โหด โหดโหด
อืม
ดิฉันเห็นแล้วค่ะ
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะสวัสดีค่ะพานีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมผมไม้องค์บากนะครับหรือกิติเชษฐ์รากวงนะฮะ
โอ้โหได้ข่าวว่าในเรื่องเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลย
แน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าขาดคนอย่างผมนะครับสิ่งดีๆไม่เหลืออยู่เลยในหนังเรื่องนี้
โอ้โหเรียกได้ว่าในหนังเรื่องนี้มีแต่แบบว่า
เพราะว่าผมเป็นคนดีเป็นคนที่ซื่อสัตย์
อืม
จงคือว่าเชื่อเชื่อมั่นในความดี
เอาจริงหน้าตาไม่น่าเป็นคนดี
คนเราอย่าดูหน้าครับ
<laughs> ชีวิตจริงชีวิตจริง
อันนี้กำลังจะสอนอันนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังจะสอนเราว่าอย่ามองคนแค่รูปลักษณ์ภายนอก
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในเรื่องหญิงได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าพานดินเนี่ยจะต้องมีแต่งเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่น
ครับผมโอ้โหน่ากลัวมากเลย นะฮะเพราะว่าโดนเยอะ
โดนเยอะเลยเหรอคะ
ครับผมเป็นคนดีนี่คือไม่เคยทำร้ายใครมีแต่โดนทำร้ายมาตลอด
โอ้โห
เพราะฉะนั้นโดนโอ้โหโดนโดนอะไรตัวมีอะไรมาเยอะเลยครับเนี่ย
โอ้โห
โดนทั้งเรื่องถ้าท่านดูแล้วนะครับท่านผู้ชมดูแล้วก็ต้องโอ้โหน้ำตาเล็ดตั้งแต่วินาทีแรกที่ดูหนังเลย
เขาเล็ดเพราะอะไรแสบตาหรือว่าอะไรคะ
<laughs>
ควันเข้าตา
อ๋อควันนี่ใช่ไหมครับ
เออควัน
ใช่ใช่
ต้องโทษคนนี้เลยครับ
เฮ้ยกำลังจะบอกว่าไปแย่มันทำไมแสบตาอ๋อ
แทนที่จะให้มันติดเออไปแย่ให้มันมีควันซะอย่างนั้นแหละแต่
เขาเรียกว่าบางทีต้องสุมไฟให้มันเกิดพลังงานความอบอุ่น
ครับผมแต่ว่าหนังเรื่องนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ผมมีโอกาสได้มาเล่นผมก็
ค่ะ
ผมก็สองจิตสองใจนะผมว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงสาบหลอน
อ๋อ
เออแต่ผมอ่านบทแล้วโอ้โห ผมผมมั่นใจและผมมีความเชื่อมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่คนกรุงเทพแน่นอนเพราะผมมีความมีความเชื่อ
ผมว่า
พอพอพอดีแม่อยู่ใต้
อ่าพ่ออยู่
ตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า
เชี่ยงเหรอ
รวมกันเป็น
เออลูกครึ่ง
ครึ่งควบลูก
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
พี่เลยถามว่านุ้ยเป็นอะไร
เพลงเพลงมาจากไหน โอ้
ถามว่านุ้ยเป็นอะไรนุ้ยตอบอย่างไว
เออ
กางเกงในเข้าวิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่ปีเตอร์
สวัสดีคร
ทุกคนครับ
โอ้โห
ับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อสักครู่ที่ร้องเป็นเพลงอะไรคะ
ครับ เป็นซิงเกิลใหม่ของพี่เองครับผม
แล้วก็ร้องออกมาอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
กางเกงในเขา
เข้าวิน
หมายถึงวินมอไซค์อย่างเงี้ยเหรอคะ
นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองว่าวินอะไร
อ๋อโอเคค่ะ
ยังอีกยังอีก
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวรู้ใช่ไหมคะเรื่องกางเกงใน
รู้แล้วก็ยังอีก
ไม่คือหญิงยังเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังงงอยู่
ยังนิดนึง
ยังอีกยังอีกยัง
ยัง
ยังยังไง
ยังไม่ลุกให้เจ้านายนั่งอีก
อ้าว โอ้โห
โอ้
เออจริงจริงจริง
เอาไปนั่งตรงนี้เลยเออ
โอ้
ได้ไงเนี่ย
โอ้โหต้องสามยังและยังนั่งอยู่นี่ในในในเรื่องนี้เขาเล่นเป็นมือขวาขวาของอ่า
โอ้ ต้องบอกว่า
ราชครู
แล้วมือของพี่ปีเตอร์หายไปไหนคะมือขวา
ราชครู ก็โอ้โห
ไม่ไม่
มือก็อยู่ครบ
ไม่ไม่มือขวาหายไปไหนรู้ไหมก็ไปดึงกางเกงในออกนะมันเข้าวิน
เออคืออันนี้หญิงเลยแบบเอ๊ะเราจะคุยเรื่องซิงเกิลใหม่ดีหรือเรื่องบทบาทเอาเรื่องบทบาทก่อน
ครับ ครับผม เอาเอาเรื่องบทบาทดีกว่าครับผมครับผม
อ่าเรื่องบทบาทให้พี่ปีเตอร์แนะนำตัวเองนิดนึง
ก็แนะนำตัวเองก็ปีเตอร์โฟร์ไฟ
Forty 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 five เย็ดไอไลตะแนวตะแนว
ฝ่ายรับบทเป็นราชครู
ค่ะ
ผู้เรืองอำนาจแต่แฝงไปด้วยความชั่วร้าย
เฮ้ย
นะฮะผมพูดไปมากกว่านี้ไม่ได้
คือหน้าอย่างเงี้ยนะคะจะเป็น
ครับผมแม้ถึงจะหน้าแบบนี้แต่เวลาในภาพยนตร์เนี่ยเขาจะมีการแต่งในฟงเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะรูปหล่ออ่าเป็นแบบ
แล้วคือหญิงรู้สึกสับสนมากฝั่งนี้บอกเขาเป็นคนดี
ทำไม
อ้าว
ฝั่งนี้เขาบอกเป็นคนร้าย
อ่า อ่าฮะ
อ้าว
แต่แต่ว่าดูดูจากทรงแล้ว ท่านผู้ชมไปตัดสินกันเอาเองนะคะนะตรงนี้
เชื่อผมเถอะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าเรื่องจริงไอ้พวกที่บอกตัวเป็นคนดีนะเลวทั้งนั้นนะครับผมเชื่อผม
แสดงว่าที่พี่ไม้บอกว่าเป็นคนดีนั้นเป็นคน
เอ๊ะ
เลวเลยล่ะ
เออ
เชื่อไหมครับ
โอ้เชื่อสิคะ
คุณนี่เป็นคนเชื่อคนง่ายนะ
<laughs> ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวพี่ปีเตอร์เป็นไงมาไงถึงได้มารับ เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้คะ
ก็ส่วนตัวแล้วก็รู้จักกับ ผู้กำกับคนนี้แหละ
ค่ะ
เคยร่วมงานกันมาแบบเฉียดฉิวกันไปเฉียดกันไปเฉียดกันมาจนมีอยู่วันนึงบอกเจอมา มาเล่นหนังกันดีกว่ามาร่วมด้วยช่วยกันดีกว่าเราก็สนใจเรื่องของศาสตร์แบบนี้อยู่นะครับผมก็เลยมารับ
อืม ค่ะ ปกติอ่ะหญิงจะเห็นพี่ปีเตอร์เป็นนักร้องสาย
ครับ ครับ
entertain แบบเป็นคนสนุกสนาน
ครับ ครับผม
นึกภาพที่จะเป็นนักแสดงไม่ออกจริงๆ
อ๋อถ้านึกภาพไม่ออกผมคิดว่าอยากให้ทั้งท่านผู้ชมแล้วก็ทุกคนเนี่ยไปดูตอนที่ภาพยนตร์อ่าภาพยนตร์ กำลังฉายดีกว่า ไปดูในเนื้อเรื่องภาพยนตร์ดีกว่า
อืม โอ้โห
ครับผม
พูดมาสักขนาดนี้แล้วอยากทราบเลยค่ะว่าผู้กำกับหรือว่าผู้ประพันธ์บทเนี่ยเขามีไอเดียอะไรคิดยังไง
เดี๋ยว แล้วคุณคุยกันอะไรกันเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
คือ
คุยกันนักแสดงทั้งนั้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วผู้กำกับอยู่ไหน
นั่นน่ะสิคะ
อ่า
เนี่ยถ้าผู้ชมเขาดูกันตั้งนานคนนั้นเล่นเป็นนี่คนนี้เล่นเป็นนั่นคนนั้น
นั่นน่ะสิ
แล้วผู้กำกับเนี่ยผู้กำกับคือผู้ขยายความทั้งหมด
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
เขาควรมาอยู่ในที่ตรงนี้
สมควรเป็นอย่างยิ่ง
แล้วเราควรทำยังไงคะ
ต้องจุดธูปเรียกรู้
ก็จุด
คุณตำรวจคะ
ยังไม่ใช่ จุดธูปเรียกมา
เอาเอาเอ้ย
แล้วจุดธูปเรียกมาเลยไหม
ก็ไฟไม่ไม่
อะไรนะ
ก็ไฟดับแล้ว
ทูบเลยเหรอ
ไม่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 
โอ้
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่ตรงนั้นนี่เองนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว หวัดดีทำไมเอาเอาฟืนใส่ไฟก่อนเร็ว
เออเข้ามา
ไฟดับ
โอ้โห
เอาพี่แบงค์เอาไป
ลุกเลยลุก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 
ทำไม ทำไมอ่ะ
ผมจะนั่ง
เอา
อ้าว
อ้าวผมคนนึกว่าไม่ค่อยมอง
คุณเอาแล้วคุณเป็นใครอ่ะ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
โอ้โหผู้กำกับ้
โอ
บอลตกงานซะแล้ว
ต้องยอมต้องยอม
อ่า
ยังยังยังไม่ลงไปนั่งข้างล่างอีกโอ้โห
ยังยังยัง ไป
เออ
อ่ะเดี๋ยวมาแนะนำตัวกันก่อน
ครับผม
อาจารย์เกงรณกรเป็นผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องสาปหลอนแล้วก็เป็นผู้ประพันธ์ด้วย
ครับผม ครับ ใช่ครับผม
แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
เอ่อก่อนอื่นขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับผมผมอาจารย์เกงรณกรนะครับเป็นทั้งผู้ประพันธ์แล้วก็เอ่อเขียนบทด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
และกำกับเองนะครับ
โอ้โหนี่นี่กะว่าไม่แบ่งรายได้กับรายได้นี่จะอยู่กับเราแค่คนเดียว
โอ้ไม่ใช่ครับผม
เพราะว่าจ้างนักแสดงไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะคะ
ประมาณนั้น
บอกว่าก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันบอกว่าเอ่ออาจารย์เกงเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆแล้วคิดว่าจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ว่ามันมีอะไรสักอย่างที่มาดลจิตดลใจเป็นเหมือนสิ่ง เร้นลับอันนี้พูดถูกไหมคะ
เอ่อก็อยู่ประมาณนั้นนะเอ่อที่เจอมากับตัวหลังจาก
อยากให้อาจารย์เล่านิดนึง
อ่ะเล่าเลยแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
ก็คือตอนที่เริ่มเขียนบทประพันธ์นะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังยังยังไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
อืม ค่ะ
จนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ได้จ้างผู้เขียนมาก่อนนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ก็คือได้ไปนอนนอกบ้าน
อืม อืม
นอนนอกบ้านนะครับผมไม่ได้มีใครไล่นะ
<laughs> กำลังกำลังจะแซวแต่ยังไม่กล้าแซว
อ่านะครับผมเพราะว่ายังโสดอยู่
โอ้ยขายของจ้า
นะครับผมเอาง่ายๆก็คือว่าวันนั้นน่ะหลังจากบวงสรวงไปแล้วนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม่จากบทประพันธ์เนี่ย
ค่ะ
มาเข้าฝัน
อย่างนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าในบทประพันธ์ที่อาจารย์ประพันธ์
ครับ
มีหนึ่งในนักแสดงที่เป็นตัวแสดงปรากฏในนิมิตของอาจารย์
ใช่ครับผม
ว้าวเอาอย่างนี้พวกเราเริ่มอยากจะทราบแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงอยากให้อาจารย์เล่าให้พวกเราฟัง
ก็ก่อนวันบวงสรวงสักประมาณ สามสี่ วันนะครับผมก็คือสิ่งที่ได้รับ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่า เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าเป็นภาพภาพที่เราเห็นในฝันนะครับก็คือมีแม่ปรางเนตรจริงๆ
อ๋อ
ที่เข้ามาพูดคุยด้วยในช่วงสักประมาณว่าเราหลับอยู่ ช่วงค่อนรุ่ง ก็พูดยังขนหัวลุกอยู่เลยแม่ก็เดินเข้ามาแล้วบอกเลยนะครับว่าแม่สวยมาก
ค่ะ อืม
ถึงได้เรียกว่าแม่ แล้วก็แม่เนี่ยบอกว่าทำไปเถอะลูก แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จในภาพยนตร์เรื่องนี้
โอ้
อืม
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่เราไม่เคยเจอ เพราะโดยอาชีพหลักจริงๆแล้วเนี่ยคือเราเป็นพราหมณ์อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผม แล้วก็หันมาจับด้าน production เนี่ยประมาณสองปี แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ทำบทประพันธ์ขึ้นมา
อืม ค่ะ
แล้วก็มาเขียน แล้วก็มา casting นักแสดงตาม ตามเขาเรียกว่าจินตนาการเรา
อืม
แต่สรุปก็จริงๆก็คือมีตัวตนของนักแสดงที่ชื่อปรางเนตรอยู่ในนี้จริงๆใช่ครับ
มีอยู่จริงๆอยู่ในบทประพันธ์เฉยเลยซึ่งเป็นมาเป็นไปยังไงเราไม่รู้แหละแต่วันเนี้ย
อ่า
เอ่อบุคคลขออนุญาตกล่าวเป็นว่าชื่อบุคคลบุคคลนี้เข้ามาอยู่ในบทประพันธ์ของเราแล้วเราก็มีการฝันถึงเห็นหน้าตา
ครับผม ครับผม
โอ้โหเรื่องนี้มีบอกใครในกองไปบ้างหรือยัง
เอ่อ ก็บอกวันบวงสรวงนะครับผม ในคลิปบอกกันตรงๆ เพราะว่าแม้กระทั่งคนเขียนคนเก่า
ค่ะ
ก่อนที่ผมจะมาแก้บทใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แกก็จะมีหมาหอนรับกันอยู่ตลอดเวลาในช่วงกลางคืนที่เขียนบทให้
อืม
นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยบทอาจจะออกมาไม่ ไม่ในสิ่งที่เราได้รับแมสเสจมา เราก็เลยอยากจะทำให้มันดีที่สุด
อืม เหมือนอาจจะอย่างอย่างอันอันนี้ขอพูดในเชิงของของของสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์อาจจะมีใครสักคนอยากจะสื่อสารผ่านอาจารย์ว่า
อืม
ขนลุกทำไม <laughs> ว่าควรจะทำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ออกมาในรูปแบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้เราเราเราก็คิดอย่างนั้นด้วย
เอ่อ อยากจะให้คนไทยทุกคนได้ดูภาพยนตร์ไทยที่ใช้คำว่าหลอนและน่ากลัวจริงๆ
อืม
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ถ้าฟังเนี่ย อยากให้ไปดูในภาพยนตร์ดีกว่า เขาจะเล่าได้ละเอียดมากกว่า
ค่ะ แล้ว
อ่าฮะแล้ว
ในเรื่องเนี่ยมันมีอะไรอะปุโรหิตมี part อดีตปัจจุบันมันยังไงคะมันจะแบ่งกันยังไงคะอาจารย์
คือเรื่องในปัจจุบันเนี่ยที่ผมแต่งแล้วเรียกว่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เกิดอรรถรสของการที่จะเรียกเข้าไปถึงเรียกว่าการก่อกรรมวัฏจักรกรรมทั้งหมดเนี่ยยังไงก็ต้องย้อนกลับมาหาตัวเรา
ค่ะ อ๋อ
อ๋อมี
อยู่ดี
อืม
คติด้วย
นะฮะ
มีคติบาปบาปเวรบาปบุญคุณโทษด้วย
เมื่อสักครู่พี่ปีเตอร์จะถามอะไรอาจารย์เอ่ย
ถามว่าอืมตอนที่แม่ปรางเนตรท่านมายังไงเนี่ยแสดงว่าผู้กำกับเนี่ยต้องต้องต้องรู้แล้วตอนที่เห็นที่เห็นแม่
มา
อืม
น่าจะเอาสิ่งที่เห็นน่ะเข้ามาอยู่ในบทภาพยนตร์ด้วยนะผมคิดว่ามันจะช่วยเติมเติมภาพยนตร์ให้ให้ให้น่าดูน่าชมมากยิ่งขึ้นนะ
สิ่งสิ่งที่แม่ให้อะนะครับก็คือเรื่องของชายที่ท่านรักมากๆนะครับผมซึ่งซึ่งมีการมอบมอบธรรมรงค์สมัยก่อนเขาจะเรียกแหวนว่าธรรมรงค์
ครับ อืม
นะครับไว้เป็นพยานรัก
ก็ก็ก็เหมือนปัจจุบันนะคะที่แบบเออคนรักกันก็จะแบบมอบแหวนให้กัน
ก็แยกกันไม่ออกนะเรื่องความรักความอาฆาต ความแบบอยากทวงคืน อยากมาให้เห็นการสื่อสารในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ซึ่งผู้กำกับได้ได้ได้เจอมาเนี่ย
อืม
เราก็เลยบอกว่า
ครับ
งั้นยังไม่ต้องบอกพวกเรา เราต้องแสดงไปตามที่กำกับมายิ่งบอกพวกเราก็ยิ่งหลอนนะ
โอ
<laughs> ยังจะเพิ่งบอกพวกเรา
้ แล้วเรามีมีตัวละครปรางเนตรเรียบร้อย
นะนะ
เรียบร้อยครับผม ซึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าก็คัดกันเยอะทีเดียวกว่าจะได้ปรางเนตร
จินตนาการ ในหัวเราที่แบบต้องออกมาคือต้องสวย
ครับผม สวยนะครับ
เราต้องมีอะไรอีก
คือหน้าจะต้องเต็มนะฮะ คือสวยแต่หน้าต้องเต็ม
อืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งคนสมัยนี้จะเป็นหน้า V shape กันหมด
อ่า
อ่าฮะ
ถูกต้องไหมครับ
เขาก็แบบว่าแบวๆกันอะไรอย่างงี้
อ่า แบ๊วกัน แล้วสิ่งที่ผมได้มาก็คือมิสแกรนด์นนทบุรีปี สองพันสิบเก้า เลย
โอ
นี่ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ครั้บผม น้องมะปรางเหมือนกัน
อืม
มีมีคำว่าปรางอยู่ท้าย
ปราง
อ๋อไม่ไม่ได้ว่าเอาชื่อมาแต่งทีหลังอะไรอย่างนี้
ชื่อ ไม่ครับคือคือขึ้นชื่อเนี่ยในบทประพันธ์ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
นะครับผมกว่าจะออกมาเป็นบทภาพยนตร์ แล้วกว่าจะมา casting แล้วก็ต้องขอบอกนะครับว่าไปขอแต่ละคนแต่ละคน อย่างพี่ปีเตอร์เนี่ยก็รู้จักมานาน
ค่ะ
นะครับมีจังหวะก็เลยบอกพี่ปีเตอร์ผมอยากให้พี่ปีเตอร์มาร่วมร่วมร่วมแจมกับผมด้วย
อืม
แล้วไหนจะนาและหรือถั่วและเชิญยิ้มด้วยนะครับ ก็ให้มาแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเรียกว่าเกือบจะขึ้นเป็นช่างระดับประเทศ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะเป็นคนที่ทำกำไลให้กับอาจารย์เฉลิมชัย
ว้าว
นะครับ ก็ร่วมแสดงด้วย
อืม
และเครื่องประดับทุกชิ้นนะครับ ถูกออกแบบให้เป็นสมัยอู่ทองด้วยซ้ำไป
โอ
นะครับ
้
ก็เป็นความละเอียดอ่อนนะ
ค่ะ
ที่จะใส่ลงไปในในบทภาพยนตร์ให้ดูสมจริงสมจัง
แต่รู้สึกว่าในเรื่องนี่ทั้งสองคนนี่จะเป็นเหมือนคู่หู
คู่หู
คู่หูกันคอยช่วยกันทำไม่รู้ว่าจะก่อกรรมอะไรแหละแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เกงรณกรได้บอกแล้วว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องบุญบาปบุญคุณโทษนะคะเวรกรรมอยากจะสอนคนในยุคสมัยใหม่ว่าเวรกรรมมันมีจริงซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะด้วยเทคโนโลยีเนาะมันไปไกลมากเนี่ยมันก็จะทำให้จิตใจของมนุษย์เราเนี่ยมันต่ำลงเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ใช่ ใช่
ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะเป็นต้นกำเนิดที่จะทำให้คนหันกลับมามองถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษให้มากกว่านี้
ครับ
ใช่ครับ
นะคะ
และที่สำคัญนะครับ ประเด็นสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมใช้ผ้าไทยทุกชิ้นที่เป็นผ้าแท้ๆ
ว้าว
นะครับ จากห้องเสื้อรอร่า
โอ้โห
พี่รอร่าน่ารักมากกับการที่ขนผ้าไทยชิ้นหนึ่งหรือว่าเอ่อเขาจะเรียกว่าพับ
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
พับหนึ่งเนี่ยเฉพาะผ้านุ่งอย่างเดียวพับละ แปดพัน บาท
อือฮึ <laughs> ก็ผ้าไหมไทยมันก็เป็นอะไรที่ทรงคุณค่าอยู่แล้วนะ
แล้วมันจะต้องมีแบบพวกปักพวกคือไม่ไม่ไม่สามารถรูดซิปมาปุ๊บใส่ได้เหมือนเสื้อผ้าสมัยนี้
ใช่ครับ ไม่ครับต้องนุ่งเย็บแบบโขนจริงๆนะครับ แล้วก็ได้ ได้ความเมตตาจากพ่อออสหรือครูออสแห่งบ้านทับทิมไทย
อืม
มาช่วยนุ่งนะครับ
อืม
ผ้าแต่ละผืนลายแต่ละลายเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเป็นผ้าลายหยากแท้
อืม
สบายที่ เราต้องบอกเนาะว่าพิธีกรเราก็ร่วมเล่นด้วย
อุ้ย
พ่อ
ฮะ
จำลูกไม่ได้หรอ
ทำไมพ่อจะจำไม่ได้ลูกเอ้ย เออมาบ่อยๆสิลูกอืม
พอแล้วพอแล้ว
อ่าฮะ พ่อลูกกันพ่อลูกกัน
มันอินนะ
อ๋อ
พ่อ
มัน
คะ
ลูกกันพ่อลูกกัน
อินใช่ไหมฮะ
พ่อลูกกัน
โอเค
ต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมค่ะถือว่าเป็นโอกาสดีของหญิงมากเลยที่ได้รับ
นะฮะ
โอกาสจากอาจารย์เกงนะคะ ให้มามีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ยังไงเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เกงได้ฝากภาพยนตร์เรื่องสาปหลอนกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับผม
ครับผมในฐานะของผู้กำกับผู้ประพันธ์แล้วก็คนเขียนบทนะครับผมแล้วก็อีกหลากหลายตำแหน่งด้วยนะครับที่พยายามที่จะทำภาพยนตร์สาปหลอนเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมแม้ว่าจะใช้เวลาช้าหรือนานสักนิดนึงเพื่อให้ภาพแล้วก็ บทประพันธ์จริงๆเนี่ยออกมาสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใช้ในภาพยนตร์เนี่ยผมเน้นเป็นไทยทั้งหมดนะครับเน้นไทยๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าต้องเป็นของคนไทยนะครับผม้เพื่อที่จะให้คนไทยได้เชิดหน้าชูตาต่อสากลด้วยว่าเฮ้ยเรามีดีนะ
อืม ว้าว โอ อืม ค่ะ
แม้จะเป็นยุคปัจจุบันแต่เราก็ยังมีผ้าที่
ค่ะ เป็นแบรนด์ของคนไทยโอ้โห
เป็น ใช
อัน่นี้ต้องแบบว่านับถือในในในไอเดียของอาจารย์เกงจริงๆที่อยากจะให้คนสมัยใหม่เนี่ยมองดูว่าแบบความเป็นไทยของเราอ่ะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันสนับสนุน
ใช่ครับ
ไม่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ เช่นแบรนด์เสื้อผ้าไทยในปัจจุบันมันมีหลายยี่ห้อมากเลย แต่เราก็อาจจะไปติดแบรนด์อื่น
ใช่
ในภาพยนตร์เรื่องนี้ใน part ปัจจุบันก็ยังใช้แบรนด์ที่เป็นของคนไทย
ใช่ครับผม
โอ้โห
ครับผม
นะฮะ
ครับ
เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเราใช้คนไทยหมด
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ที่สำคัญสุดตอนนี้เนี่ยเราคงต้องลาท่านผู้ชมไปนะครับแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดและนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมขอความสำเร็จจงมีแก่สาปหลอนของพวกเรานะครับ
ครับ ครับผม
งั้น คืนนี้เราขอลาท่านผู้ชมไปเลยพร้อมๆกันสวัสดีคร
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ับ